ไม่ได้คุยเลย
เอาบัตรแก๊งออกกันหน่อยครับ
แก๊งอะไรครับแก๊งไหน
ไม่มีในนี่แหละครับไม่ในเมืองละ
ชื่อแก๊งอะไรครับชื่อแก๊งอะไรครับ
JAK ครับ
เดี๋ยวดูให้นะ นี่ให้ดึงออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับ
แล้วถ้าผมจะซื้อยาปั๊มนี่ต้องเป็นแก๊งเท่านั้นเหรอครับ
ใช่ครับต้องเป็นแก๊งเท่านั้นถึงจะซื้อเพลงกับเอดีได้ครับ
แล้วแก๊งที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในเมืองตอนนี้มีแก๊งอะไรบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหญ่เหรอใหญ่ใหญ่ยังไงอ่ะเป็น tier king เหรอหรือว่าไงครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับทีนี้
ถ้า tier king ก็จะเป็น สีขาวสีดำอะครับ ถ้าอยู่ tier king อะนะที่แบบจำนวนคนในสล็อตเยอะที่สุด
อันนี้มีให้ดูแบบชื่อแก๊งไหมครับว่าแก๊งอะไร
มีครับมีครับในนิตยสารประเทศเลยในห้องอะไร
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในโซนอ่ะใช่ครับใช่ใช่ในโซนแก๊งอ่ะ
อ๋อ Discord อ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ใหญ่สุดนี่เป็น king size ครับ
เออถ้า tier king ใช่ครับแล้วก็จะเป็นพวก king size เซนจูอะไรพวกเนี้ยครับ
อันนั้นใครครับ
อันนั้นสภาครับสภาเหมือนกันผู้หญิง
โอเค
เอ๊ะแล้วเข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้เข้าไปดูให้ครับ
บอกว่าอะไรนะเด็กน้อย อายุยังไม่ถึง
นี่โซนเหรียญแกงครับ ตีเพื่อ เอาขึ้นสล็อตแกงครับตรงนี้
อ๋อ
ใช่
6 เดือนแนว jackeyy 9 MN Heart jackeyy 9 MN Heart
ขอบคุณครับ
ตรงไหนที่แก๊งคุยกันนะครับตรงนี้เหรอ่ะเจรจากันตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้ครับเจรจาตรงนี้ครับ
โอ้โห เจ็บหูเลย
มือจบแก๊ง
ได้ละได้ละ
อุ้ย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  หน้าคุ้นคุ้น
เพื่อนผมอยากได้เสื้อใส่ครับเสื้อเอ็มครับ
โอ้ยเก็บตังค์ดิ
มันเท่าไหร่กันครับ
อะไรนะ
มันเท่าไหร่ครับ
อะไร199ลงไปดูในตลาดโลกอ่ะ
คือทำไมมันคุณดูถูกแบรนด์อย่างเงี้ย นี่โอเอ็มนะครับแล้วก็เก้าเลยเหรอ
เฮ้ย เป็นเก้า
เฮ้ย
ถุงรับลูกค้าอะไรถุง
โอ๊ยไม่ใช่ น่ากลัวมาก
อันนี้จะขึ้นแก๊งเลยไหมครับ
แก๊งผมมีอยู่คนสองคนครับตอนเนี้ย
อ๋อสองคน เราอีกแปดคนนะครับเดี๋ยวมาขึ้นแก๊งได้เลย
10 คนนะครับแล้วมีสวัสดิการ
สิบ
ใช่ครับ
อะไรบ้างครับ
คนเหรอ
สวัสดิการเหรอครับ ถ้าแก๊งขึ้นในประเทศน่าจะเป็น รถโลให้ครับผมแล้วก็รถซิ่ง
หนีตำรวจไม่ได้ใช่ไหมครับรถซิ่งที่บอกอะ
อันนี้น่าจะอยู่ที่แบบฝีมือคนขับแล้ว
ขนาดรถเฟอร์รารี่ยังหนีไม่ได้เลยครับแล้วรถซิ่งสภามันจะหนีได้ได้ไงอ่าใช่ไหม
เหรอครับ
<laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมเงินแดงแพงครับ
เงินแดงเลยเท่าไหร่ครับ
ตามกันเท่าไหร่16ป่ะ
16ครับ
16 17
โห
ไม่แพงเยอะวะพี่ วัตถุดิบหายากเหรอ
วัตถุดิบหาไม่ยากอ่ะแต่ก่อนหน้านี้คนทำมันน้อยอ่ะคนซื้อมันเยอะไง
อืม
คนบางคนมันทำเงินเขียวกันเยอะรอซื้ออย่างเดียว
ใช่ครับมันไม่ค่อยกล้าขายกันนะ
คือ
รถประมูลยังหนีไม่ได้เลยครับรถตำรวจอะ
ก็
แล้วประมูลคันไหนครับ
RX7 อะครับ
อ๋อ อันนี้อยากไปทัวร์รอบเมืองแล้วยังครับเนี่ย
ยังเลยครับยังดูแค่อยู่ในเมืองอยู่เลย แล้วแบบ ก็คือมีแค่รถให้ใช่ไหมครับแล้วอย่างอื่นอะพวกสวัสดิการอื่น
เออถ้าขึ้นแก๊งใหม่จะซื้อเพน AD ในราคาลด20%ได้ครับ
ๆอืม
ใช่ครับ
งัดร้านงัดบ้านอะไรเงี้ยมีไหมครับ
งัดร้านงัดบ้านเหรอ ตอนมันไปงัดกันเองได้เลยอ่ะมันที่นี่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีแก๊งไหนที่เป็นไปคุมงัดร้านงัดบ้านนะ
อืม
พี่แจ๊คไปเอาประชาชนป่ะ
มีไหมครับมีของประชาชนไหมครับ
ก็คือประชาชนก็ไปสามารถไปงัดได้ครับก็คือไปตีกับแก๊งงอนได้เลย
ต้องใช้อะไรครับ
งัดเหรอครับ ใช้ lockpick ครับ หาที่เลเวลได้เลย
แพงไหมครับ
อ่า
อืมน่าจะใช้แค่เหล็กกับเงินแดงนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์
มันไปที่ร้านได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปงัดที่ร้านได้เลยก็แต่ละร้านจะสุ่มได้เพชรฟ้าได้เงินแดงแล้วแต่ร้านเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นจะเอาชิ้นส่วนประกอบปืนก็ต้องไปงัดร้านปืน
งานได้เหมือนกันใช่ไหมครับไม่โดนกระทืบใช่ไหม
เออน่าจะโดนครับ
ไอ้แล้วสุ่มเอาครับว่าโดนแก๊งไหนเข้ามาตี
คือ ใช่ใช่ใช่มันตีกันได้ไง
อืมแล้วอันนี้ที่เขาเปิดคืออะไรอ่ะผู้โชคดีเนี่ย
นี่ไงแฮปปี้มิว
อันเนี้ยเหรอ แฮปปี้มิลครับแฮปปี้มิลเนี่ยของประชาชนไปรับได้นะ
ขวามือเนี่ย
ที่ไหนครับ
ทันแล้วแจ็คเหลืออันเดียวแล้ว
ดูถ้าของประชาชนเป็นโล่กัปตันครับ
เอ๊ะ อันนี้ผมถามหน่อยครับว่าแฮปปี้มิวมันตีกันได้ไหมแต่ว่าแย่งของเนี่ย
ลองดูในแผนที่
ไปแย่งอย่างเดียวครับไปแย่งให้ทันเฉย
มันแบบว่าไม่แบบต้องตีกันแย่งเงี้ยแบบไม่ต้องมาเป็น story
ไม่ต้องตีครับไม่ต้องตี
มันเป็นรูปอะไรครับ
ถ้าเป็นของประชาชนจะเป็นรูปโล่อะ
เอ
ไอ้
ครับ
ลอง
โลกัปตัน
รูปโล่ครับโล่กัปตันครับ
ไป แล้วเราต้องไปเก็บรูปอะไรอะ
แหละของเราอะโลกัปตันของประชาชน
เป็น
เก็บที่ไหนครับ
อยู่ในแผนที่เลยครับมันจะสุ่มๆไปครับ
ใช่มันจะสุ่มเกิดครับใช่
แต่ข้างบนอะ
ใช่
แถวฟาร์มอะ
อยู่ตอนนี้น่าอยู่แถวแลนด์ไอ้คุกปะ ใช่แถวคุกนะครับ
อ๋อรูปกัปตันอเมริกาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
แหละแหละ
อืม
แล้วก็จะมีมุมขวาขึ้นนะครับเก็บได้ห้าคนใครไปก่อนใครได้ของก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ ระบบก็เยอะอยู่นะ เอาจริง
ไม่เคยแบบสุ่มตรงเลย ผมอยู่เมืองบนมันไปอยู่ล่างผมอยู่เมืองล่างไปอยู่บน
เออ ใช่ นี่แฟนจะขึ้นแกงกันไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ ดูกัน แก๊งแบบ30 คนนะครับ
เจคิงเลยเหรอ
ต้องใช้อะไรเยอะมันใช้อะไรเยอะเกินนะครับผมไปอาศัยเขาอยู่ดีกว่า
ก็ลองดูก่อนก็ได้ครับถ้าแบบมีของมีอะไรพร้อมก็ค่อยออกตัวมาอยู่ด้วยตัวเองก็ได้ครับ
มันมี reskin ไหมครับที่เนี้ย
ไปรีที่โรงพยาบาลครับเสีย100,000
อ๋อเขาเริ่มตีกันกี่โมงครับ
เออเริ่มน่าจะหลังรีสองทุ่มที่จริงเขาก็ตีกันได้ตลอดนะครับแต่
มีคนเข้าเวรแล้ว
ใช่แต่ว่ารอหอรออะไรส่วนใหญ่เขาจะหอสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
อืม เขาก็จะไปเข้าช่วงเวลานั้นกันใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะเข้าหลังรีสองทุ่มเลย
ตีกันเยอะไหมครับตอนนี้
ตอนนี้สองคู่ครับ
คู่ใหญ่ไหมครับบิ๊กแมตช์ไหม
อืมไม่คู่ใหญ่ครับคู่18ชน18ทั้งสองคู่เลย
18 คนเหรอ
ใช่ครับ แข่งละ18เทียแจ็คอะครับ เทียแจ็คชนกันสองคู่
ขยันถามดิอยากรู้อะ แล้วประชาชนนี่ไม่มีสิทธิ์อะไรบ้างครับ
ประชาชน มีสิทธิ์ยังไงอะครับ
แบบสิทธิ์
ที่สิยืนดูอะ
ดูได้ครับดูได้
โอเค เต็มก็30แจ็คก็18แหม่มอะ
ใช่ครับแบบ24ครับ
โอเคไป
มันจะต่างทีละหกอะครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ผมครับผมครับ